สองสิ่งค่ะที่จะทำให้คุณนั้นมีพลังอย่างแรกก็คือว่าในช่วงนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าไปเปิดข่าวไปติดตามข่าวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่ข่าวที่ค่อนข้างทำให้เรามีความวิตกกังวล ดังนั้นแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะเอาอารมณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ไปร่วมด้วยกับอารมณ์วิตกกังวลไหมหรือว่าเราอยากจะเอาอารมณ์ขุ่นมัวหรือว่าวิตกกังวลเนี่ยออกไปจากความคิดของคุณ คุณก็จะต้องทำยังไงคะ เอาตัวเองออกมาจากสิ่งนั้น ซึ่งเพซซี่เองนะคะก็มาทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยเพซซี่พาทุกคนน่ะที่เข้ามาติดตามกันน่ะออกมา ข้างนอกด้วยกันออกมาดูบรรยากาศด้วยกันว่าจริงๆอ่ะก็จะมีอีกหลายๆอย่างเลยที่สามารถที่จะเติมพลังให้กับเราได้ในช่วงที่คุณต้องใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้รวมทั้งมีเรื่องหลายๆอย่างใช่ไหมที่เข้ามาให้เราจะต้องคิดแล้วก็ให้เราต้องแก้ปัญหา ดังนั้นแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยมีไว้ให้เราแก้ แต่ระหว่างที่เราแก้ปัญหาด้วยนะเราก็จะต้องเรียกได้ว่ามีวิธีการในการดูแลจัดการอารมณ์ของตัวเราเอง แล้วก็อย่างที่สองนะเพชรซี่ก็จะบอกว่า เวลาที่เรานะมีพลังตกเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการในการจัดการกับอารมณ์ของเรา โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องดูแลบุคคลในครอบครัวด้วยนะคะ ก็ยิ่งจะต้องมีการที่เรียกว่า ใช้ความ ใจเย็นให้มากที่สุดในช่วงสถานการณ์แบบนี้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์เริ่มไม่ดีแล้วก็ออกมาหาบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่าคุณไปหาที่ที่แบบใกล้บ้านนะคะ ที่ที่คุณรู้สึกว่ามีการผ่อนคลายหลายๆที่เราสามารถที่จะ เดินทางไปได้ แล้วถ้าเกิดว่าเข้าไปในสถานที่ชุมชนก็จะต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยป้องกันไว้ด้วย แล้วก็ในปัจจุบันนี้เพชรซี่ก็จะบอกว่าก็ยังมี อีกหนึ่งโอกาสนะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มีคนออกมาขายสินค้าแบบหนึ่งเห็นไหม นี่ก็คือเป็นสายคล้องที่เป็นหน้ากากอนามัย ซึ่ง ก็มีประโยชน์ในเรื่องของการที่เราเอามาคล้องหน้ากากอนามัยได้ แล้วก็สามารถที่จะเอามาช่วยในการประดับเสื้อได้ด้วย เวลาที่เกิดคุณมีการใส่เสื้อผ้าเห็นไหมคะว่า จริงๆแล้วในวิกฤตก็ยังมีโอกาสให้กับหลายๆธุรกิจเช่นเดียวกัน และเพชรซี่ก็อยากให้คุณมองข้อดีในจุดนี้ด้วย ลองไปดูนะคะว่าคุณสามารถที่จะหยิบวิกฤตแล้วก็ตรงนี้มาสร้างให้เป็นโอกาสของคุณได้ยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะคะไลฟ์ของเพชรซี่ค่ะ ก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคน และก็ยังคงมาเติมพลังให้กับทุกคนอยู่เสมอที่เข้ามาติดตามด้วยเนื้อหาสาระดีๆ มีในเรื่องของการทำการตลาด มีในเรื่องของการดูแลสุขภาพ แล้วก็มีในเรื่องของเทคนิคนะคะ วิธีการต่างๆ แง่คิดหรือว่ามุมมองที่เพชรซี่อยากจะมาช่วย ในการเติมพลังให้กับทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการเข้ามาติดตามกัน ขอบคุณนะคะ ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ มาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ